สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเซลล์มะนาวนะคะ เราอยู่กันที่เต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะ สาขาสุขุมวิทร้อยเจ็ดนะคะ อยู่ปากซอยนะคะแบริ่งยี่สิบแปด ใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะคะ ใครที่อยากได้มือสองปกติแล้วเซลล์มะนาวนะคะ จะรีวิวให้ดูคันต่อคัน แต่วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะ รถทั้งสองคันพร้อมกันนะคะ เป็นรถที่สเปคเดียวกันนะคะ ปีเดียวกันนะคะ จะมาให้เลือกนะคะ ทั้งสองคันเลยนะคะ ใครที่รักโตโยต้าใครที่รัก Honda ดูได้เลยนะคะ เลือกได้เลยว่าอยากได้รุ่นไหน ก่อนอื่นนะคะ แจ้งโปรโมชั่นก่อนเลยนะคะ ร้านเรานะคะเต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะ ฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถทุกคันในร้านเลยนะคะสองคันนี้ก็ร่วมโปรนะคะอ่ะคันแรกที่เซลล์มะนาวจะมารีวิวให้ดูนะคะ คันนี้เลยจะเป็น Honda Civic เอฟ ซี นะคะ Civic เอฟ ซี คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด รุ่น อี แอล นะคะ คันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ไมล์ใช้งานวิ่งเพียง สองหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ คันนี้ไฟหน้านะคะ โปรเจคเตอร์แล้วนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ครบแล้วนะคะ ล้อแม็กนะคะ คันนี้เป็นอ่าเป็นล้อลายของ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะ อ่ะแล้วก็ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง กระจกพับไฟฟ้านะคะ สวยมาก คันนี้สภาพดีมาก ใครที่อยากได้ เอฟ ซี ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ คันนี้เลย คันนี้ก็เป็นสียอดนิยมสีหนึ่งนะ ที่ลูกค้าตามหาเยอะมาก หรืออยากได้เยอะมาก เป็นสีเทาเข้ม ก็หล่อดี ก็ดุดีนะคะ อ่ะ พามาชมรอบๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโครเมียมหมดแล้วนะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับรถนะคะ นี่นะสวยมากนะคะ คันนี้ก็จะมีกล้องถอยแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ มีกล้องถอยนะคะ อืม อ่ะ พามาชมภายในกันค่ะ นะคะ พามาชมภายในกันจ้ะ คันนี้นะคะ บอกก่อนว่าป้ายแดงนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนนะคะ หกหมื่นห้าพัน บาท คร่าวๆประมาณ เก้าแสนหกหมื่น นะ แต่วันนี้นะ เดี๋ยวมาแจ้งว่ารถบ้านน้องปายขายเท่าไหร่ สเปคภายในไฟฟ้าทั้งคัน central lock นะคะ กระจกพับไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย multifunction ทั้งสองฝั่งนะคะ พวงมาลัย multifunction สองฝั่งนะคะ เป็นอ่าตัว push start นะคะ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ อ่าพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็จะเชื่อมต่อบลูทูธได้ รับสายวางสายได้เลย อ่าน message ได้เลย มี cruise control ปุ่มกด cruise control นะคะ จอเป็นจอ touch screen แล้วเรียบร้อยนะคะ จอ touch screen แอร์เป็นแอร์ auto เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แผงข้างคือแบบ คันนี้บอกก่อนว่าภายในมันหรูมากจริงๆ หรูหรามาก คุมโทนด้วยสีเบจ คุมโทนด้วยสีครีมนะคะ ไมล์ สองหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้น ใครอยากได้รีบๆเลย ใครชอบรีบๆเลย เบาะปรับไฟฟ้านะคะ คุมโทนสีเบจนะ ตัดด้วยดำนะคะ อ่า ตัดด้วยดำนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ นี่นะฝ้าหลังคาอะไรคือแบบรถใหม่มาก คันนี้นะ อย่าพลาด ใครรักใน Honda ห้ามพลาดเลยคันนี้นะคะ อ่ะ ไปคันต่อไปกันเลยดีกว่า คันนี้ป้ายแดงอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่น กว่าบาทนะ แต่วันนี้นะคะ รถบ้านน้องปายนะคะ ตั้งหน้าร้านคันนี้อยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เอามาจัดโปรโมชั่นนะคะ วันนี้ขายคันนี้แค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ใครชอบเซฟและฟังราคาให้ดี นาวขายแค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ สองหมื่น โล ปี สิบเก้า นะคะ อ่ะ พามาชมคันนี้บ้าง อ่ะ โตโยต้าสาวกโตโยต้าคันนี้เลยค่ะ เป็น อ่ะ โตโยต้าอาติสนะคะ โตโยต้าอาติสนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด รุ่น อี เอส Sport นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ไมล์ใช้งานวิ่งอยู่ สองหมื่นห้าพัน กิโลนะคะ หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้ว ไฟ daylight แล้วนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าครบแล้วนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ล้อแม็กอลลอยขอบ สิบเจ็ด นะคะ ได้ลายล้อลายนี้เลย อี เอส Sport อี เอส Sport ชุดแต่งแท้เดิมๆจากโรงงาน ได้สเกิร์ตรอบคันนะคะ อ่ะ พามาชมภายในนะคะ กระจกมองข้างนะคะ กระจกพับไฟฟ้าแล้วนะคะ ใส่กันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้สเกิร์ตรอบคัน สเกิร์ตด้านข้างด้วย ด้านหลังด้วยนะคะ คันนี้ก็จะมี คันนี้นะคะ ก็จะมีสปอยเลอร์นะคะ เวลาเหยียบเบรกก็จะมีไฟตรงนี้ให้ด้วยนะ เหยียบเบรกมีไฟตรงนี้ให้ด้วยนะคะ มีกล้องถอยนะคะ มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ อ่ะ สเกิร์ตรอบคันสวยๆเลยนะคะ อ่ะ พามาชมภายในกันอ่ะ คันนี้นะคะ ด้านในนะคะ นี่เลย พวงมาลัย multifunction มี paddle shift แล้วนะคะ กระจกพับไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้า central lock หมดเลยนะคะ แล้วก็นะคะ จอเป็นจอ touch screen นะคะ push start เหมือนกัน เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทเหมือนกัน เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้แล้วนะคะ นี่นะ ปรับอุณหภูมิได้นะคะ ปรับแรงลมใบพัดได้เลยนะคะ ใครที่ชอบคันนี้นะ ป้าย คันนี้บอกก่อนว่าเป็นตัว อี เอส Sport ชุดแต่งแท้ คันนี้ก็จะได้ภายในที่อ่าคุมโทนด้วยสีดำ ก็จะเพิ่มความหรูหราดุดันสปอร์ตนะคะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ คันนี้นะ อ่ะ สวยๆเลย คันนี้ป้ายแดงอยู่ที่ เก้าแสน นะคะ สามหมื่นห้าพัน บาทนะ ไมล์ สองหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ คันนี้นะคะ หน้าร้านนะคะ หน้าร้านเรานะ คันนี้เราขายอยู่ที่นะคะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้ถ้าใครชอบใครตัดสินใจนะคะ ขายคันนี้แค่ หกแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ระหว่าง หกแสนเจ็ดหมื่น นะคะ กับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คุณอยากได้อะไร คุณชอบอะไรนะคะ มาหาเราได้เลยนะคะ เต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะ มีรถให้เลือกหลากหลายมาก ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ ใครอยากได้รถอะไรนะคะ พิมพ์ ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะ พิมพ์ใส่ชื่อใส่เบอร์โทรมาได้เลย หรือชอบคันนี้ Civic เอฟ ซี หรือชอบ Altis นะคะ ใส่ชื่อใส่เบอร์โทรไว้ เดี๋ยวเซลล์นาวโทรกลับนะคะ นาวฝากลิงก์ไลน์ไว้ด้านบน กดแอดไลน์ส่วนตัวนาวได้เลยนะคะ หรือโทรหาเซลล์มะนาวนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า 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 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากสองคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ